เขาให้ขวาก็ขวาดิ
อืม
เอา
ขวาไหนเนี่ยหรอ
เอา
มาได้ครับรถเก๋งมาได้แต่ต้องค่อยๆค่อยๆเลื้อยอ่ะ
เปิดได้สบาย
เออ ที่จอดรถเฉพาะลงทะเบียน เนี่ยของเราลงตรงนี้ถึงเลย
น้ำสะอาดจัง สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามากางเต็นท์กันที่ร้าน The Nature Camp นะคะ อยู่ที่สวนผึ้งราชบุรีนะคะ พอเราเข้ามาใช่ไหม เราก็จะมาจอดรถตรงนี้ จอดรถเพื่อเช็คอิน นะคะ พอเราเช็คอินเสร็จนะคะ เราก็ลง ไปกางเต็นท์ได้เลย แต่ เรามาดูห้องน้ำก่อน ห้องน้ำนะคะสะอาดมาก จะเป็นห้องน้ำชาย2ห้องนะคะ ห้องน้ำหญิง3ห้อง แล้วก็จะมีจุดล้างชามนะคะ พอเราตรงมานะ วันนี้น้ำใสมาก น้ำใสมาก อันนี้จะเป็นกฎระเบียบของทางร้านนะจ๊ะ ปกติเลยกฎทั่วไปนะคะ ของลานกางเต็นท์นะ ไปเราไปดูข้างล่างกันค่ะ ทางที่พักจะมีรถเข็นให้นะคะ อันนี้จะเป็นโซนริมน้ำนะ ตอนนี้เวลา 11 โมงนะคะ มีแดดแต่ไม่ร้อนมากนะ ไม่ร้อนมาก เราจะพามาดูลานกัน เพราะว่ายังไม่มีพี่ๆมาเลย เราเป็นคนแรก ที่มาของวันนี้ ลาน คือร่มไม้เขา ก็ร่มนะ ต้นใหญ่ ถึงละ จุดนี้ เดินอีกหน่อยก็ได้ อันนี้จะเป็นจุด N1 นะคะ จะอยู่ริมสุดเลย ติด กับกอไผ่ วิวด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ เหมือนกันหมด ลมแดดที่ไม่ร้อน เย็นอยู่ อันนี้ล็อก N3 N2 N3 N4 จะอยู่ตรงนี้ เฮ้ย คือเขามีราวตากผ้าให้ด้วยอ่ะทุกคน อันนี้จะเป็นจุดตากผ้านะ เพราะว่าเราลงไปเล่นน้ำได้ไง เฮ้ยดีอ่ะ นะ N4 N5 ค่ะ วิวก็จะประมาณนี้ วิวเหมือนกันนะ <coughs> วันนี้น้ำใสมากค่ะทุกคน น้ำใสมาก มีแค่เรานั่งเล่นด้วยนะ เราสามารถเดินข้ามไปได้นะคะ ไปกลางตรงจุดนู้นก็ได้ ต่อไป ไป จะประมาณนี้ ล็อกนี้จะ N7 ล็อกเรากำลังกางเต็นท์กันเลย คือล่มทุกล็อก เว้นล็อกที่เราจองมา แดดฉ่ำมาก <laughs> ล็อก9ร่มมาก วันนี้เราจองมาล็อก10นะ
เออนั่นแหละ นั่นแหละก็ต้องสั้นนะสิ
เอาจริง
เออ
ล่มทุกล็อกนะ เว้นล็อกที่เรากางแดดส่อง
เออ
คืออะไรคะคนจอง คือเดินไปเนี่ยแบบเขาล่มทุกล็อกเลย
เอาเสาให้ตรงกัน
อันนี้จะเป็นล็อกที่เรากาง
ใส่ห่วงเหล็กดิเหล็ก เออ
วันนี้เรามากับเต็นท์คู่ใจเหมือนเดิมค่ะ แคมป์ดีไซน์
ตรงปะ
เราเดินไปก่อน ประมาณนี้ อันนี้ล็อก11 วันนี้อากาศดีเดี๋ยวจะพาเดิน ปกติไม่เดินนะ เสียงน้องจั๊กจั่นอ่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ 13เป็น ประมาณอันนี้จะอยู่ช่วงระหว่างล็อก12กับ13นะจะมีเวิร์กตรงนี้ด้วย ดู 14ถ้าจะมาตรงนี้ใช่ไหมคะ ห้องน้ำเราก็จะมีอีกที่หนึ่งคือขึ้นบันไดนี้ ขึ้นไปห้องน้ำข้างบนN 15 16 17ยาวไปถึงนู่นเลย N 15 16วิวข้างหน้าจะประมาณนี้นะคะจะมีต้นไม้หน่อย เขาก็จะมีจุดที่ทิ้งขยะให้ใกล้ๆนะ เราไปที่น้ำใกล้ๆกัน เล่นน้ำได้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาถ่ายให้ดูอีกตอนเราลงเล่นน้ำนะ บรรยากาศดีมากค่ะพี่
เพื่อนหอบไม่ไหวแล้ว หายใจรัวริน
ตอนนี้น้ำ
น้ำดีมาก
เต็มแล้วค่ะ
เคยเจอโฆษณาที่แบบโผล่ขึ้นมาจากน้ำแล้วประหลาดหัวนะ
นะ ใช่
นะพี่ห้ามงอนกันเลยนะ โอ้ยเก็บคนเดียวก็ตายดิงอนอ่ะ เออ หมายถึงก็แบบปล่อยเก็บคนเดียว
ยำไข่ดาว
พูดเหรอ แตงไปไหนแล้วอะ เสร็จยังอะ เดี๋ยวหนูถ่ายตอนทำ
ทันอยู่ตอนย่างสเต็กอ่ะไอเนี่ย ลูกหนู
ไม่ได้อะ
กลับสิกลับครับเอาอีกด้านเอาเนื้อทับสิครับ ไปเสียงเอง
เรายังรักกันอยู่ไหม
เป็นไงพี่ไม่ต้องมีเอฟเฟกต์
ไม่อะ
เออได้
ไว้อย่างนี้
โอ้ย เป็นไง
อันนี้มันแตกกันข้างล่าง
มันรักกัน
อันนี้แตกกันขึ้นบนไม่ได้ขึ้น
ได้ กำลังอินหรือเปล่า
ขวาพอแล้ว
ถ่ายไม่เป็นเซลลูไลท์ไหนอยเนี่ย ถ้ามันกูแผ่นพื้นโลกเต็มที่ถ่ายจากข้างบน
อืม
ตัดเอาเอง ดี
เออ
ไม่ น้องโดนน้ำ
น้องอะไรอ่ะ
น้องตัวแป๊กค่ะ
น้องก็อยากอาบน้ำบ้าง นะ
อ๋อ
ก่อนจบคลิปนะคะ ขอแนะนำให้พี่ๆมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ที่ The Nature Camp สวนผึ้งราชบุรีค่ะ พี่ๆสามารถจองเข้ามาในเพจของทางร้านได้เลยค่ะ เพจนี้เท่านั้นนะคะ ระวังมิจฉาชีพกันด้วยนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ ฝากพี่ๆช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ วันนี้ เราสองคนขอไปก่อน แล้วไว้เจอกันทริปหน้า สวัสดีค่ะ